นะเพราะฉะนั้นปฏิบัติอย่างที่หลวงพ่อบอกนะฝึกกรรมฐานสักอย่างถือศีลห้าไว้ก่อน แล้วก็ฝึกกรรมฐานในรูปแบบวันหนึ่งสัก15 นาทีเป็นอย่างน้อยจิตไหลแล้วรู้ไหลแล้วรู้เนี่ย ในสุดได้ความรู้สึกตัวไม่สุดโต่งไปข้างหลง พอรู้สึกตัวได้แล้วนะแค่รู้สึกว่าร่างกายมันทำงานรู้สึกว่าจิตใจมันทำงานอย่าไปเพ่งอยู่ที่กายอย่าไปเพ่งอยู่ที่ใจให้ทื่อๆนะ ปฏิบัติแล้วแข็งทื่อๆไม่ได้เรื่อง ถ้าเรารู้สึกกายอย่างที่กายเป็นรู้สึกใจอย่างที่ใจเป็นปัญญาก็จะเกิดเป็นลำดับไป ปัญญาขั้นต้นก็เห็นว่าไม่มีเราหรอกร่างกายนี้ไม่ใช่เราจิตใจนี้ไม่ใช่เรา เป็นแค่ธาตุเป็นแค่ขันธ์เป็นวัตถุธาตุนะร่างกาย จิตใจก็เป็นวิญญาณธาตุนะก็มีขันธ์ห้า นะตัวรูปขันธ์คือร่างกายนะแยกออกไปก็เป็นธาตุดินน้ำไฟลมมีสี่อย่าง นามธรรมแยกออกไปก็มีสี่ขันธ์ มีความรู้สึกสุขทุกข์เรียกเวทนา มีความจำได้หมายรู้เรียกสัญญามีความปรุงดีปรุงชั่วปรุงไม่ดีไม่ชั่วเรียกสังขาร มีความรับรู้เรียกว่าวิญญาณหรือจิตนะก็แยกออกไปรูปก็แยกออกเป็นสี่นามก็แยกได้สี่เหมือนกัน เนี่ยแยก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 ออกไปนะก็เห็นแต่ละตัวแต่ละตัวไม่ใช่เราหรอก ความสุขไม่ใช่เราความทุกข์ไม่ใช่เรานะ ความดีไม่ใช่เราความชั่วไม่ใช่เรานะ ใจที่เป็นคนดูเนี่ยใจที่เป็นคนดูเราก็ไม่รักษานะเราก็เห็นเดี๋ยวก็เป็นผู้รู้เดี๋ยวก็เป็นผู้คิด เดี๋ยวก็เป็นผู้รู้เดี๋ยวก็เป็นผู้เพ่งนะตัวผู้รู้เองก็แปรปรวนตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์เหมือนกันเพราะฉะนั้นตัวจิตเองก็ตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์นะเพราะฉะนั้นสุดท้ายก็เห็นเลยมันไม่มีเราหรอกไม่มีเราที่แท้จริงมีแต่ของที่เกิดดับเกิดดับไปเรื่อยๆอย่างจิตเนี่ยเกิดดับไปทางทวารทั้งหกเดี๋ยวจิตก็ไปเกิดที่ตาที่หูที่จมูกที่ลิ้นที่กายที่ใจเกิดแล้วดับ แต่ถ้าเราไปรักษาตัวรู้ไว้ตลอดเวลานะรู้ตัวตลอดเวลาเนี่ยใช้ไม่ได้นะมันไม่เห็นเกิดดับหรอก จิตใจตามธรรมชาตินี่มันเกิดดับอยู่ทางทวารทั้งหกอยู่แล้วปล่อยให้มันทำงานแล้วก็ระลึกรู้ไป รู้เล่นๆรู้สบายๆรู้บ้างเผลอบ้าง อย่าเผลอนานเท่านั้นนะถ้าเผลอไปใจไหลถ้าใจไหลเรารู้ทันนะก็กลับมารู้สึกละ งั้นต้องฝึกนะฝึกใจไหลเรารู้ไหลเรารู้ฝึกไว้ ตัวนี้สำคัญ ต่อไปภาวนานะปัญญาเบื้องต้นเห็นว่าตัวเราไม่มี ปัญญาเบื้องกลางเนี่ยจะเห็นว่าสิ่งที่มี นะสิ่งที่มีคือตัวทุกข์ แต่สิ่งที่มีอันแรกที่เห็นว่าตัวทุกข์นะคือส่วนของรูป จะเห็นว่าส่วนของรูปนี้เป็นตัวทุกข์ร่างกายนี้เป็นทุกข์ พอรู้ทันว่าร่างกายซึ่งแยกออกไปอีกก็คือตาหูจมูกลิ้นกาย มันคือตัวทุกข์เนี่ย มันก็จะหมดความยึดถือ ในตาในหูในจมูกในลิ้นในกาย เมื่อตามันยังไม่ยึดเลยมันจะไปยึดรูปทำไมเมื่อหูมันไม่ยึดมันจะยึดเสียงทำไม เมื่อจมูกมันไม่ยึดมันไม่ยึดกลิ่นหรอก นะทุกวันนี้เรารักตาเพราะเรา เราเอาตาไปดูรูปได้ใช่ไหมเราก็รักมัน แต่ถ้าเรารู้ทันนะตาก็อาศัยอะไรไม่ได้จริงหรอกนะถึงวันหนึ่งก็แปรปรวนไป ทุกวันนี้มีตาอยู่ก็อาศัยเห็นรูปไปเท่านั้นเองนะแต่ไม่ได้หลงไหลได้ปลื้มว่ามันจะต้องดีตลอดนะ ใจมันยอมรับสภาพเห็นได้แค่ไหนก็แค่นั้น กระทั่งตายังไม่รักมันก็ไม่รักรูปหรอกนะเมื่อมันไม่รักรูปมันก็ไม่เกลียดรูปมันรักได้มันก็เกลียดได้นะมีรักก็มีชังของคู่กัน กามและปฏิฆะก็ขาดไม่เกิดอีกแล้วล่ะ งั้นถ้าเมื่อไหร่ปัญญาแจ่มแจ้งว่ากายนี้คือตัวทุกข์นะ เราจะละกามราคะได้ละปฏิฆะได้เป็นภูมิธรรมของพระอนาคามีนะ พระอนาคามีไม่ยึดกายแล้ว ต่อไปปัญญาขั้นสุดท้ายนะ ปัญญาขั้นสูงสุดนะจะเห็นว่าจิตนี้คือตัวทุกข์ ก็จะปล่อยวางจิตได้ นะตัวที่เห็นจิตเป็นตัวทุกข์เนี่ยบางท่านเห็นว่าจิตนี้ทุกข์เพราะไม่เที่ยง นี่ว่าเห็นอนิจจังก็ปล่อยวางจิต บางท่านเห็นว่าจิตเป็นทุกข์เพราะถูกบีบคั้นนี่เรียกว่าเห็นทุกขังแล้วก็ปล่อยวางจิต บางท่าน เห็นว่าจิตเนี้ยไม่ใช่ตัวใช่ตนนะยึดถืออะไรไม่ได้บังคับไม่ได้ควบคุมไม่ได้สั่งไม่ได้ท่านก็ปล่อยไปเห็นอนัตตา เนี่ยเห็นมุมใดมุมหนึ่งก็พอแล้วล่ะไม่ต้องเห็นทั้งสามอย่างไตรลักษณ์นั้นเวลาเห็นนะเห็นอันเดียวนะไม่ต้องเห็นสามอัน เวลาหลุดพ้นก็หลุดพ้นด้วยอันใดอันหนึ่งเท่านั้นเองนะกระทั่งขั้นพระอรหันต์นะ ไม่มีหรอกพระอรหันต์บรรลุแล้วก็โดยเห็นไตรลักษณ์สามอย่าง เห็นอันใดอันหนึ่งนั่นแหละนะ ก็คือเห็นทุกข์ จิตนี่คือตัวทุกข์ทุกข์เพราะไม่เที่ยงทุกข์เพราะถูกบีบคั้นทุกข์เพราะไม่อยู่ในอำนาจนะ ก็ค่อยๆดูไปแล้วแต่จิตมันจะเลือกเอง ถ้าเราฝึกอย่างนี้ได้นะวันหนึ่งเราก็จะหลุดออกไป เรียกว่าทำลายอวิชชาได้แล้ว รู้แล้วว่าขันธ์ห้าคือทุกข์เรียกว่ารู้ทุกข์แจ่มแจ้ง เมื่อรู้ทุกข์แจ่มแจ้งแล้วตัณหาจะไม่เกิดอีก ตัณหานะมีมากมายก่ายกองนะย่อลงมาแล้วก็คืออยากให้กายให้ใจเป็นสุขอยากให้กายให้ใจพ้นทุกข์ก็เมื่อรู้ว่ากายใจคือตัวทุกข์แล้วเนี่ยมันไม่มีความอยากแล้วความอยากเป็นความไร้เดียงสา ไปอยากให้ตัวทุกข์มันไม่ทุกข์เนี่ยหรืออยากให้ตัวทุกข์กลายเป็นตัวสุขเนี่ยมันเรื่องไร้เดียงสา จิตมันยอมรับความจริงว่าขันธ์ห้าเป็นทุกข์นะเมื่อยอมรับความจริงจิตไม่ดิ้นรนไม่ปรุงแต่งต่อไม่มีความอยาก แล้วก็ไม่ดิ้นไม่ดิ้นก็ไม่ยึดไม่ยึดก็ไม่ทุกข์นะ นี่มันจะปล่อยเป็นลำดับลำดับไปนั้นต่อไป ถ้าปัญญาเราแก่กล้ารู้แจ้งแทงตลอดอริยสัจรู้ในกองขันธ์นะว่าตัวทุกข์ สมุทัยคือตัวตัณหาจะถูกละแต่ละครั้งเดียวแล้วไม่ต้องละอีกแล้วไม่เหมือนละด้วยสติถ้าละด้วยสติต้องละแล้วละอีกทุกวันนะวันหนึ่งหลายๆรอบ แต่ถ้าละด้วยปัญญาที่รู้แจ้งแทงตลอดอริยสัจ รู้ทุกข์เมื่อไหร่ละสมุทัยเมื่อนั้นแล้วไม่มีสมุทัยให้ละอีกละตัณหาไม่เกิดอีกละ นิโรธคือพระนิพพานก็ประจักษ์เต็มแจ่มแจ้งอยู่ต่อหน้าต่อตาไม่ต้องไปหานิพพานที่อื่นเลยนะนิพพานอยู่ต่อหน้าต่อตานี้ จิตยังเข้าถึงสันติสุข ตัวสันตินั่นแหละตัวนิพพาน สัมผัสเข้าไปแล้วมีแต่ความสุขนะนี่เป็นสันติสุขมากเลยชีวิตนี้มีแต่สันติสุขไม่ต้องไปแขวนป้ายเรียกร้องสันติภาพที่ไหนสันติภาพอยู่ที่ใจนี่เองนะค่อยๆฝึกนะ หลวงพ่อสอนภาพรวมไม่ให้นะเพราะไม่แน่ว่า วันข้างหน้าเราจะเจอกันอีกกี่ครั้งกี่คราวนะ จำไว้ก่อน แล้วค่อยๆภาวนาไปอย่างที่บอก โลกนี้ไม่มีอะไรแน่นอนนะไม่รู้ใครจะตายก่อนใครนะพวกที่นั่งอยู่ในนี้กับหลวงพ่อ ทุกอย่างไม่มีความแน่นอน งั้นเราศึกษาธรรมะแล้วรู้เรื่องแล้วรีบลงมือปฏิบัติ ถอดถอนตัวเองออกจากกองทุกข์ให้ได้ เราเป็นชาวพุทธที่แท้จริงคราวนี้ใครมาจ้างเราให้เปลี่ยนศาสนาเราไม่เปลี่ยนแล้วล่ะ เพราะเรารู้แล้วว่าพระพุทธเจ้ามีจริงพระธรรมมีจริงพระสงฆ์มีจริง พระพุทธศาสนามีประโยชน์พระพุทธเจ้ามีคุณกับเราพระธรรมมีคุณอันยิ่งใหญ่พระสงฆ์มีคุณอันยิ่งใหญ่ เรารู้จักพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณทุกวันนี้ไปเสกพระเครื่องนะบอกพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ นั่นพุทธผานิชนะ